สวัสดีครับ พ้อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไก่ประดู่หางดำครับผมเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่า เลี้ยงง่ายว่าซั่นโตไวกำไรดีว่าซั่นครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ น่าสนใจอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดจาก เจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ สวัสดีครับเจ้าของฟาร์มครับผมไก่น้อย
ได้น้อย กล้องแบบนี้ซื้อมาได้บ่
จักเดือนแล้วใกล้ครับนี่
ก็ เดือนครึ่งครับ ประมาณเดือนเอ้ย2 เดือนครึ่งครับ
อ๋อเดือนครึ่ง 2 เดือนครึ่งกันบ่นี่
แม่นครับ2 เดือนครึ่ง
เขามาซื้อโลเท่าไหร่โล
ก็ถ้าเกิดขายบ้านๆก็โลละ100ครับ
แบตเตอรี่ อ๋อโลละ100แม่นบ่
โล100
มันพอโล2 ขีด 3 ขีดไปนี่
ไอ้พวกนี้บางตัวก็โลครึ่งเหรอครับ
ปลาโลครึ่งนะ
ครับผม
2 เดือนครึ่งนี่โลครึ่งแล้ว
แม่นครับ
ไก่อิหยังอะครับซื้อมันนี่
บาง ไก่ประดู่หางดำครับ
ประดู่หางดำเนาะ
อันนี้เป็นพันธุ์มข55ครับไปซื้ออยู่มข
อ๋อ ซื้ออยู่มข.ขอนแก่นนี่บ่ครับ
แม่นครับ อยู่ขอนแก่น
โตละ
ผมซื้อลูกน้อยมาตัวละ25 บาทครับซื้อมาเฮ็ดพันธุ์มัน
อ๋อตัวละ 25ครับ ซื้อมาจากโตแล้วครับนี่
ซื้อมาหมดก็200ตัว
200 ตัวเนาะ2 เดือนครึ่งหมดอาหารหลายปานใดครับนี่
เกือบ20 สอบแล้วครับ ประมาณ 18 19 สอบแล้วครับ
ว่า 18 19 สอบเนาะไก่ก็มีป่วยแน่ตายแน่
แม่นครับ
อ๋อครับ
มันหน้าฝน <laughs> แม่นครับเลี้ยงหน้าฝนก็สิมีปัญหาจักหน่อยหนึ่ง
หน้าฝนแม่นบ่ กินก็บ่มีเท่าใดเนาะครับเนาะใส่แกบหลายบ่หรือจั่งใดบุกินนี่บ่มีปานใด จุดเด่นมันเป็นไงครับจุดเด่นของเลี้ยงต่างไก่บ้านบ่
มันใหญ่ไวครับไก่นี่มันใหญ่ไวกว่าแล้วก็
อ๋อใหญ่ไวแม่นบ่
คันประมาณนี้นี่ พ่อค้าแม่ค้ากำลังมักเลยครับนี่
อ๋อครับ
คือหุ่นประมาณโลอัพถึงโลครึ่งนี่
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมัก
อ๋อ
ก็คือถ้าเกิดเราเฮ็ดขายให้พ่อค้าแม่ค้า
อืม
คือเราเฮ็ดขายส่งอะครับเราก็เฮ็ดอันนี้มันจะดีกว่าไก่บ้านจักหน่อยหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าไก่บ้านมันสิเลี้ยงโดนครับจั่งที่เลี้ยงอยู่ข้างล่างเป็นไก่บ้านก็สิ คันสิได้รุ่นนี้ก็บ่ต่ำกว่า4 เดือน5 เดือนครับ
อ๋อ 4 เดือน
จั่งสิได้รุ่นนี้
5 เดือน อาหารนี่ใส่รางตลอด
อาหารก็ ใส่เรื่อยๆครับมาเบิ่งเรื่อยๆครับให้มื้อหนึ่งประมาณ3 เทื่อครับ
อ๋อครับ
เฉลี่ยแล้วก็สิให้ประมาณ3 เทื่อแต่ว่า
อืม
เราก็ให้เบิ่งตามมันไอ้นี่แหละครับเรามาเบิ่งเรื่อยๆว่าแต่ละรอบมันหมดคักบ่จั่งซี้แหมครับ
อืมครับ
ให้มันพอดีพอดี
เนาะข้อมูลดีๆก็ฝากไว้ส่ำนี้ละขอบคุณครับเจ้าของฟาร์มขอบคุณครับ ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ หาซื้อฟาร์มไก่บ้านนะครับเด้อยังบ่ลำบากการขนส่งนะครับผม ลอง หาเบิ่งใกล้ๆบ้านนะครับน่าสนใจอยู่ครับ2 เดือนครึ่งก็ขายได้แล้วนะครับผม สำหรับผู้ผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามมานะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อมีคลิปดีๆน่าสนใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวน ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ